สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันศุกร์แล้วครับท่านผู้ชม เป็นวันที่เก้าแล้วครับ คงจะใจแล้วเนาะ <laughs> อย่าอู้พิษนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่เก้าครับ วันศุกร์ตุลา ผมมาที่ตาน้ำนี่ครับ มาพอเปิดเตรียมการแข่งเรือวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้คือวันที่สิบนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นการ ปิดสนามในการแข่งเรือแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาพอ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับ เมืองน่านก็ได้ มาเตรียมงานเตรียมการกันแล้วครับ เตรียมงานเพื่อจะ แข่งเรือวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่เปิดมา เตรียมแผนงานกันแล้วครับ <laughs> วันพรุ่งนี้เจ้าจะได้สักหกโมงเจ้าผมคงจะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ครับชมผมกำนะครับว่า การตาน้ำในวันพรุ่งนี้เจ้าหกโมงเจ้าเนี่ยคงเป็นจะได้นะครับท่านผู้ชม เป็นเจ้าหน้าที่เป็นกำลังทำงานกันอยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับคุณพี่ จากเทศบาลนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้ท่านอยู่บ้านก็พอเจ้าหน้าที่เปิ่นได้มาเตรียมงานวันวันพรุ่งนี้ครับวันที่สิบนะครับ อันนี้เป็นธงอย่างครับคุณพี่ ธงอย่างครับ อ๋อธงฟ้าวนะครับท่านผู้ชมธงฟ้าวอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม มันจะเวลาเฮียท่านผู้ชมอยู่ตั้งบ้านกับบัตรใจเคยหันนะครับ แบบนี้นะครับ นอกจากว่าจะได้หันรีวิวทาง YouTube ครับที่วันนี้ถ่ายทำท่านผู้ชม ปุ่นก็จะเป็นเรือที่ เตรียมพออ๋อ ท่านผู้ชมหันก็ครับไก่ๆรีบๆครับแห่ถ้วยพระราชทานนะครับ <laughs> วันนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลเปิ้นก็จะได้ตกแต่งงามที่สุดนะครับ วันนี้ก็มากัน หลากหลายท่านครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทั้งเออสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านครับท่าน <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ไปญาติอื่นต่อครับ วันนี้คงจะอยู่วนๆอยู่แถวตาน้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป พอ ด้านปุ่นทำกรรมครับ ส่วนตัดนี้ก็จะเป็น เรือที่อยู่กลางหน้านี่จะเป็นจุดตีปล่อยเรือนะครับ จุดสตาร์ทนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ นี่แหละครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เป็นจุดสตาร์ทครับ ไปพอกันเลยครับ วันนี้ก็ บางตาเพราะว่ายังบ่มีเรือแข่ง มาเตือนนะครับ วันนี้บ่มีเรือแข่งมาซ่อมนะครับพาจะหยุดซ่อมก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีการ เตรียมสายไฟแล้วครับเนี่ยครับ <laughs> นี่สายไฟเอาไปใจในเรือปุ่นนะครับ เอาไปใจในเรือ ในเรือที่ กรรมการก็จะได้ไปนั่งอยู่หันหลายท่านอยู่ครับเพื่อจะ ทำการปล่อยเรือวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ คงจะมีอยู่ แถวๆนี้แล้วครับที่จะได้ชมกันครับ ด้านปุ่นก็คงบ่มีอย่างละครับด้านฝั่งน้ำปุ่นก็ ก็เงียบๆอยู่ครับ คงจะมีการมากางเต็นท์สำหรับกองเชียร์ตอนครับปีนี้บ่มีกองเชียร์ที่ประกวดครับ แต่สมัยโบราณเนี่ยนะครับสมัยเมื่อย้อนไปเมื่อ สิบปีก่อนนี่ก็จะมีการ แข่งกันกองเชียร์นะครับจะมีหมู่บ้านแต่หมู่บ้านมาเอาเขาห้องว่า เอ่อตกแต่งกองเชียร์แบบอลังการแล้วครับสวยงามแล้วครับ <laughs> แต่สมัยนี้มันบ่มีแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่โรคโควิดระบาดนี่ก็ก็สามารถที่จะ ทำกองเชียร์ได้นะครับท่านผู้ชม อ่าคงจะลาท่านผู้ชมไปแต่อีกก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับสำหรับตาน้ำแข่งเรือติดเตรียมการแข่งเรือปริศนาวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ